รามจีนะคะ วันนี้เคที่นะคะจะมาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับ การนั่งถ่ายหนักนะคะ ถ่ายหนักยังไงให้ถูกวิธี แล้วรู้สึกว่าคลีนทั้งลำไส้นะคะ อันนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่าง โยคะและอายุรเวทนะคะ ซึ่งคนที่เรียนครูโยคะจาก World Yoga Alliance นะคะ จะรู้ว่า ในหลักสูตรของโยคะ 200 ชั่วโมง 300 ชั่วโมงนะคะ ของเราจะมีทุกๆคอนเซ็ปต์นะคะ รวมถึงอายุรเวทเบื้องต้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาให้เทคนิคการนั่งแบบถ่ายหนัก ถ่ายยังไงให้รู้สึกว่าคลีนแล้วหมดนะคะ อันนี้จะช่วยปัญหาของคนที่ ลำไส้แปรปรวนข้อ1นะคะ ข้อที่2สำหรับคนที่ถ่ายหนัก ข้อที่3สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบการขับถ่ายนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยได้ แต่อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง พยายามฝึกให้เป็นนิสัยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนอื่นเลย ทุกบ้านนะคะ ปัจจุบันนะคะ ชักโครกอาจจะเป็นแบบนั่งปกติถูกไหม เนาะอาจจะเป็นแบบนั่งปกติแหละ ก็ระดับประมาณนี้เตี้ยกว่านี้นิดนึงอะประมาณหัวเข่างอได้ถูกไหมทุกบ้านเนี่ยมีแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนนะคะ ก็คือเขาจะมีแบบนั่งยองๆเนาะ เพราะฉะนั้นเคสที่บอกเลยนะคะ การที่เราจะ มีสุขภาพลำไส้ที่ดี การระบบการขับถ่ายที่ดีเนี่ย คือการนั่งแบบยองๆนะคะ อันเนี้ยจะทำให้ขับของเสียออกได้หมดจริงๆเนาะ ส่วนการนั่งแบบนี้เข้าใจอยู่ค่ะว่าบางคนบางท่านหรือผู้สูงวัยเนี่ยไม่สามารถที่จะนั่งยองๆได้ เนื่องจากอะไร อายุเอ่ย ข้อเอ่ยอันนี้เข้าใจได้นะคะ อาจจะปวดข้อปวดเข่านะคะ เทคนิคแรกนะคะ ถ้าบ้านไหนที่ไม่มีแบบนั่งยองเนาะแต่ว่า นั่งแบบนี้เนาะ ข้อแรกนะคะ สังเกตไหมว่าเราเนี่ยจะวางหัวเข่าเสมอกันพอดี ถ้าเราต้องการที่จะ นั่งให้นานแล้วรู้สึกปวดแล้วก็ขับถ่ายหมด อันดับแรกนะคะ ให้เขย่งปลายเท้าขึ้น นะคะเขย่งปลายเท้าขึ้นแบบนี้ นี่สำหรับคนที่เบื้องต้นแล้วก็มันจะรู้สึกปวดแล้วเรารู้สึกขับถ่ายออกหมดนะคะ ส่วนสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าวันนี้ฉันจะต้อง เอาออกให้หมด อันดับแรกนะคะเขย่งปลายเท้านะคะ อาจจะเมื่อยปลายเท้านิดนึงแต่อยากให้ฝึกเอาไว้นะคะ หรือถ้าใครคิดว่าไม่ได้นะคะ เทคนิคที่2ก็คือวางราบเลย แล้วก็ กอด หน้าท้องแบบนี้ เนาะหลังจากนั้นค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย ขณะที่เรารู้สึกว่าปวดแล้วก็กำลังถ่ายอยู่นะคะ เรากดเข้าไปที่ตรงบริเวณลำไส้เนี่ยนิดหน่อยนะคะเหมือนเรานวดท้องนั่นแหละแต่เรากด มันจะไปโดนตรงที่ส่วนลำไส้ใหญ่พอดีนะคะ กดลงไปโน้มหน้าโน้มไปเล็กน้อยนะคะ อันเนี้ย เราจะ คุณลองสังเกตดูถ้าใครไม่เคยทำลองทำดูนะคะคุณจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่าคุณจะถ่ายเยอะกว่าเดิมแล้วก็หมดจริงๆแค่2เทคนิคนี้นะคะ เอาไปปรับใช้ได้เลยมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนมองข้ามนะคะแล้วก็ไม่ได้มองถึงเนาะเพราะฉะนั้น ทำไมถึง ต้องให้เขย่งปลายเท้าเนาะเพราะว่าการที่เราพักผ่อนหน้าขาเลย มันทำให้เรารู้สึกไม่ปวดมาก อาจจะถ่ายแต่อาจจะถ่ายไม่หมดนะคะเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนแล้วก็ช่วยปรับระบบลำไส้ช่วยปรับระบบการขับถ่ายได้ดีนะคะ คลิปนี้ถ้าใครกดไลค์กดแชร์ขอให้มีสุขภาพลำไส้ที่แข็งแรงนะคะ